นายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงานตราดศูนย์กลางเมืองเรือใบ และกิจกรรมทางทะเลเชื่อมโลก ซึ่งจังหวัดตราด ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และชมรมแล่นใบตราด จัดขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการดูแลการแข่งขันให้เป็นไปตามมาตรฐานและมีความปลอดภัย โดยมีส่วนราชการนักกีฬาเรือใบเข้าร่วม บริเวณหาดบานชื่น ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นางสาวจุฑามาศ กุลรัตน์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด ได้กล่าวถึงงานในครั้งนี้ ว่าเป็นการดำเนินการตามแผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือยกระดับมาตรฐานของสินค้าบริการและแหล่งท่องเที่ยว หรือบุคลากรของการท่องเที่ยวในรูปแบบที่มีศักยภาพสูง โดยการจัดงานในครั้งนี้มีระยะเวลาทั้งสิ้น 4 วัน ด้วยการเปิดรับสมัครผู้เข้าอบรม ทั้งในและก็นอกพื้นที่จังหวัดตราดจำนวน 20 คน ร่วมกิจกรรมการอบรมทักษะการแล่นใบเบื้องต้น 2 วัน รวมทั้งการจัดเทศกาลแข่งขันเรือใบอีก 2 วัน โดยมีการจัดการแข่งขันเรือใบทั้งหมด 4 ประเภท ได้แก่ประเภท Optimist ILCA และ Hobie Cat